สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเฟรมใน Flame Memory กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เป็นวันประกาศผลสอบใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ ทุกคนหลังจากที่เราได้สอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้เราจะมาดูคะแนนกัน แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามาหรือยังแต่เริ่มได้กลิ่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็จะต้องเช็คไลน์ของสาขานะคะ กลัวมากเลยนะ เรากลัวว่าถ้ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดอ่ะ มันจะเป็นยังไงอ่ะ เราก็เหมือนหลายๆอย่างเรารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนมากนักนะคะโหทุกคนตอนนี้เริ่มมีคนดูได้แล้วนะคะ คือเรายังไม่ได้รู้คะแนนนะคะ ทุกคนว่าคะแนนเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะ มีแค่เหมือนเป็นไฟล์แล้วก็บอกว่าเออใครผ่านไม่ผ่านบ้างนะคะ ตื่นเต้นมากเวอร์ รู้สึกแบบตุ้มๆต่อมๆมากเลยตอนเนี้ย ดูตรงไหนเนาะเฟรมกลัวมากเลยทุกคนว่าเฟรมจะดูวิชาอะไรก่อนดี เขาบอกว่าประกาศผลสอบในหน้าเว็บไซต์ครุสภา คือการสอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ เราสอบกันไป สี่ วิชานะคะ ก็คือไทย อังกฤษ วิชาชีพครูนะคะ แล้วก็วิชาดิจิทัลนะคะ ซึ่งวิชาที่เฟรมกลัวมากที่สุดก็คือวิชาดิจิทัลอ่ะ คือกลัวมากๆ กลัวถึงขนาดที่ว่าแบบทำเสร็จแล้วอ่ะ มานั่งนับว่าตัวเองมั่นใจกี่ข้อ เพราะว่าแบบมันยากมาก ยากแบบยากมากๆ คืออยากผ่านมากที่สุดอ่ะ ก็คือวิชาชีพครูทุกคน เผื่อว่าแบบกฎเกณฑ์เขาจะแบบว่าอำนวยเนาะ โอ้ไม่กล้าเปิดดูเลย ตอนนี้มีประกาศรายชื่อผู้ผ่าน โอเค วิชาแรกเฟรมกดเลยนะ โอเค เดี๋ยวลองโหลดดูซิ มันไม่มาทุกคน น่าจะมีคนโหลดเยอะ แล้วก็จำนวนหน้ามันก็เยอะนะคะ มันโหลดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเฟรมต้องไปอาศัยเพจ แล้วก็กลุ่มดู เผื่อมีคนเอาไฟล์เพียวๆมาแปะเลย โดยที่ไม่ต้องแบบผ่านเว็บไซต์ โอเค วิชาชีพครูก่อนเลย โอเค มันมาเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ เขาบอกว่าไฟล์นี้เกินโควต้าการดาวน์โหลด คุณจึงไม่สามารถดาวน์โหลดได้ ตอนนี้คนเข้าเยอะมากเลยนะทุกคน วิชาชีพครูนะคะ เป็นวิชาที่สำคัญมาก ความคาดหวังของเฟรมคือผ่าน เออ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะ ก็คือว่าคะแนนทุกวิชาทั้งหมด สี่ วิชาเนี้ย แต่ละวิชาคุณจะต้องผ่าน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ถึงจะถือว่าผ่านในวิชานั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าผ่านทุกวิชาก็จะมีสิทธิ์ขอใบประกอบวิชาชีพครูนะคะทุกคน เอามาแล้วไฟล์วิชาชีพครู ช้ามาก ช้ามากๆเลยตอนนี้ <gasps> มาแล้ว มีคนผ่าน สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด คน เฟรมชื่อออ่างทุกคนน่าจะหาไม่ยากมาก อ่ะเลื่อนไปจนสุด ตอนนี้สุดแล้วทุกคนหน้าสุดท้าย เพจสุดท้ายแล้ว มีแบบ เก้าร้อย กว่าหน้า วิชาชีพครู ผ่านเถอะ ผ่านเถอะ ผ่านแล้ว โอเค ทุกคนวิชาชีพครูเฟรมผ่านแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไป เดี๋ยวดูวิชาภาษาอังกฤษนะคะ อ๋อ ภาษาอังกฤษ <coughs> คนผ่าน เก้าพันเจ็ดร้อยสาม คน อันนี้เฟรมค่อนข้างที่จะต้องคาดหวังนะว่ามันต้องผ่าน แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เพราะว่าเฟรมก็จบมนุษย์อิงมาเนาะทุกคน มัน มันต้องโอเคสิ ต้องรอดสิ โอ้ย ผ่านแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษเนาะ โอเค ผ่านแล้ว สองวิชา วันนี้รู้สึกว่าจะได้ไฟล์เทคโนโลยีมาแล้ว มาดูวิชาเทคโนโลยี เทคโนโลยี คนผ่าน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คน วิชานี้เป็นวิชาที่เฟรมเครียดมากเลยนะทุกคน มันยากอะ แต่แบบเฟรมขอผ่านได้ไหม คือตอนเนี้ยสิ่งที่เฟรมเห็นอะคือแบบบางหน้าก็โหลดได้ บางหน้าก็โหลดไม่ได้ คือเว้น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 อยู่อย่างเงี้ย คือแบบอย่างงี้ไม่โอเค ทุกคนผ่านแล้ว เฟรมกลัวมากว่าเฟรมจะแบบไม่เจอชื่อตัวเองอะทุกคน เฟรมไล่มาแบบคนชื่อออ่างเยอะมาก แล้วแบบทำไมมันไม่มีสักทีอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็คือผ่านแล้ว เหลือไทยทุกคน คือตอนนี้เราผ่านวิชาที่มันยากที่สุดมาแล้วนะทุกคน อ้าภาษาไทย คนผ่าน สองหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต้องมีชื่อเรานะ อันนี้คือแบบบังเอิญเปิดมาเจออย่างรวดเร็วเลยทุกคน มัน มันค้าง มันค้าง คอมันค้างตรงที่เห็นชื่อตัวเองพอดี โอเค ทุกคน ตอนนี้เฟรมสอบผ่านแล้วนะคะ ทั้งสี่วิชา เย้ ดีใจมาก สอบผ่านแล้ว สอบใบประกอบวิชาชีพครูครั้งแรกแล้วก็ผ่าน คือโชคดีว่า คือเห็นเขาบอกว่าข้อสอบปีนี้ง่ายขึ้น แต่ว่าสำหรับเฟรมอะ วิชาดิจิตอลอะ คือยากมากนะ ยากแบบ ยากมากค่ะทุกคน ยากแบบเมื่อกี้น้ำตาคือจะไหลแล้วนะคะ ผ่านแล้วทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนตีห้านะคะ เฟรมก็เพิ่งตื่นนะคะทุกคน ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงไก่ขันหรือเปล่า ตอนนี้ก็คือเฟรมตื่นมาเพื่อที่ว่าจะดูผลสอบนะคะทุกคน แล้วก็จะดำเนินการนะคะ ส่งเอกสารขอใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ เพราะว่าถ้ารอในช่วงกลางวันอะเมื่อวานอะเฟรมเข้าระบบทั้งวันอะเข้าแบบไม่ได้ เข้าได้ก็ล่ม เฟรมก็เลยรู้สึกว่านอกจากจะดูคะแนนไม่ได้แล้ว เวลาที่เราส่งเอกสารเนี่ยยังไม่ปลอดภัยด้วยนะ บางทีระบบมันอาจจะล่มโดยที่เราไม่รู้ตัว บางทีกดบันทึกแต่มันไม่บันทึกอะไรอย่างเงี้ย เฟรมกลัวอย่างนั้นนะ โอเค ตอนนี้เฟรมเข้า เฟรมเข้าระบบมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเร็วเหมือนกัน หวังว่าจะดูได้ แล้วเดี๋ยวเฟรมจะค่อยๆทยอยเปิดทีละวิชา สำหรับใครนะคะ ที่ดูคลิปนี้แล้ว แล้วก็จะดูคะแนนสอบนะคะ ตีห้าก็ถือว่าเพียงพอ นะคะสำหรับการที่แบบว่าจะตื่นมา แล้วก็มาดูคะแนนให้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดหรือดำเนินการอะไรต่างๆในเว็บให้ลื่นปื้ดลื่นปื้ดนะคะ โอเค เอาวิชาภาษาไทยก่อนมาดูกันว่าเฟรมได้กี่คะแนนทุกคน แต่เฟรมก็ผ่านหมดแล้วนะคะ แต่ว่าแบบเอออยากจะมาลุ้นเฉยๆเนาะว่าตัวเองอ่ะจะทำได้เยอะแค่ไหน อ่า วิชาภาษาไทยนะคะ วิชาภาษาไทยอ่ะเฟรมขอพูดก่อนว่า มันเป็นวิชาที่จะว่าง่ายก็ง่ายแต่ว่ายากก็ยาก อันนี้เฟรมไม่มั่นใจเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเฟรมเชื่อว่าหลายๆคนก็ทำได้แหละเนาะ คะแนนทุกวิชานะคะ เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกัน โอเค ภาษาไทย โอ้ ภาษาไทยเฟรมได้ เก้าสิบ บวก อืม อีกนิดนึงนะคะ ก็จะร้อยละ อืม ไม่เป็นไร วิชาชีพครูวิชาเนี้ย จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ไม่รู้ว่าเราเดาคำตอบของคนที่ออกข้อสอบถูกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แปดสิบ เอ็กซ์ นะคะ โอเค อ่ะ เรามาเป็นวิชาเทคโนโลยี คิดว่ามันน่าจะได้น้อยกว่าวิชาที่เฟรมเปิดไปก่อนหน้านี้นะ <gasps> เป็นไปได้ไงอะ เฟรมได้ แปดสิบ เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเยอะกว่าวิชาชีพครูอีกอะทุกคน งงเลย <laughs> เยอะมากอะ คือต้องบอกว่าวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศอะ มันเป็นวิชาที่เฟรมเครียดมากอะ เฟรมทำข้อสอบไปอะ เฟรมเปิดแค่เฟรมเปิดข้อสอบอะ เฟรมก็แบบใส่หน้ากากใช่ปะ แต่ว่าแบบพูดออกมาแบบยากมาก มันยากมากจริงๆนะ ต่อมาเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วิชาสุดท้ายเนาะ อันนี้มันเป็นวิชาเอกของเฟรมนะคะ ที่เฟรมจบมาเนาะ เฟรมก็คาดหวังไว้เยอะอยู่ มาดูกันว่าเต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ จะได้เท่าไหร่นะทุกคน โห ได้ หนึ่งร้อยสิบ เอ็กซ์ นะคะทุกคน ก็โอเค ถือว่าก็พอใจแหละ เพราะว่าผ่านนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ผ่านเนี่ยเราตรงคงเสียใจนะ ยิ่งมาเห็นคะแนนก็ยิ่งแบบเออ แต่ว่าคะแนนก็โอเคอยู่แหละ แต่คิดว่าอังกฤษน่าจะได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร คะแนนก็ทุกวิชาก็ แปดสิบ อัพเนาะ แปดสิบ ปลายๆ โอเคค่ะทุกคน แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เฟรมต้องทำนะคะ ในขณะที่คนอื่นเขานอนกันอยู่ ก็คือการขอใบประกอบวิชาชีพครูนะคะทุกคน เอกสารอะไรต่างๆ สำนงสำเนา เฟรมก็เตรียมไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเฟรมขออนุญาตไปดำเนินการส่งเอกสารแล้วก็ลงข้อมูลต่างๆนะคะ ก็อยู่ในระบบเดียวกันเนี่ยแหละ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับเฟรมด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ